บัวที่อยู่ในน้ำ เมื่อน้ำมันแห้งไปแล้วบัวมันก็ตาย ไม่มีใบบัว ผู้คนพากันไปขุดเอาเง่าบัวเอาหัวบัว มากิน เหมือนกับมันตายหมด แต่พอมีเวลาฝนตกมามีน้ำสักหน่อย ไม่กี่วันก็จะเห็นบัวนี้มีใบเล็กๆขึ้นมา บัวนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอีก แม้จะมีเพียงรากเดียวเส้นเดียว ฉันใด จิตใจที่ได้สั่งสมสิ่งใดไว้ ในจิตในใจเมื่อตายไปแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นอุปนิสัย อุปะนั้นแปลว่าเข้าไป นิสยะอาศัยอยู่ พระท่านสวด เวลาคนตายเราจะได้ยินนะ นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อุปนิสัยก็แปลว่าสิ่งที่เข้าไปซึมซาบอาบรสอาศัยอยู่ในจิตในใจ สิ่งนั้นจะเป็นลักษณะแห่งจิตแห่งใจพิเศษของคนคนนั้น เมื่อเขาตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนก็ตาม เขาจะมีอุปนิสัยเช่นนี้ได้